สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับวันนี้ในรายการถามมาต่อไปนะครับเป็นเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังเป็น episode ที่สามแล้วนะครับในระดับม หนึ่ง สอง สาม เรามาดูกันว่าในโจทย์ข้อนี้จะมีวิธีการแก้ไขกันอย่างไรได้บ้างนะครับ อธิบายให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ก่อนอื่นนักเรียน เห็นนักเรียนไม่ได้แสดงวิธีทำอะไรเลยนะครับก่อนอื่นนักเรียนดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือ a กำลัง m แล้วก็วงเล็บ ยกกำลังด้วย n อีกทีมันจะมีค่าเท่ากับ a กำลัง m คูณ m m คูณ n นะครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สอง ฟอร์มูลาที่สองนะครับ ก็คือ หนึ่งส่วน a กำลังลบ m มันจะมีค่าเท่ากับ a กำลัง m หรือ a กำลังบวก m นั่นเองนะครับเวลามันย้ายจากการหารเนี่ย a กำลังลบ n m เนี่ยตอนนี้มันเป็นหารอยู่นะครับ ย้ายมาเป็นคูณมันก็จะกลายเป็น a กำลังบวก m นะครับ เสร็จแล้ว อันที่สามนะครับ อันที่สาม ฟอร์มูลาที่สามก็คือ a กำลัง m นะครับคูณด้วยอันนี้คือเครื่องหมายคูณนะครับคูณด้วย a กำลัง n มันจะมีค่าเท่ากับ a กำลัง นำกำลัง m กับ n มาบวกกันนะครับฐานมันเหมือนกันฐานก็คือตัว a นะครับเหมือนกัน มันใช้สามสูตรนี้นะครับในนี้นะครับก่อนอื่นไอ้ตัวนี้ประหลาดประหลาดนะครับเก้ากำลังสองนะครับ เราก็ต้องแปลงเราคุ้นๆอยู่เก้า เก้ามาจากสามคูณสามนะครับหรือสามกำลังสองนั่นเอง ตัวนี้เราก็เขียนได้นะครับเก้าก็คือ เก้าก็คือสามกำลังสองนะครับเก้าก็คือ สามกำลังสองนะครับ คุณครูก็หาเก้ามาแล้วนะครับแล้วคุณครูก็เอาเก้าเอาตัวเนี้ยนะครับ ไปแทนค่านะครับก็กลายเป็น สามกำลังสองนะครับ แล้วก็ยกกำลังสอง เขียนอย่างนี้นะครับ ตัวตัวนี้ก็คือเลขเก้านั่นเองนะครับความหมายนะครับ แล้วก็คูณด้วย สามกำลังสองนะครับ ลบสี่นะครับส่วนด้วย สามกำลังลบห้านะครับ อันนี้ครูทำทีละขั้นตอนนะครับครูขออนุญาตแบ่ง นิดหนึ่งนะครับพื้นที่มันไม่ได้เยอะนะครับทีนี้ คุณครูก็จะรวมนะครับ รวมตัวนี้นะครับ รวมก้อนนี้ก้อนนี้ก็คือสามกำลังสี่นะครับเอาสองคูณเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนดูจากสูตรที่หนึ่งนะครับ มันก็คือ สองคูณสองครับกำลังข้างนอกคูณกับกำลังข้างในนะครับกลายเป็นสี่ แล้วก็คูณกำลังข้างนอกคูณกับกำลังข้างในนะครับสองคูณลบสี่ก็ได้สามยกกำลังลบแปดนะครับเสร็จแล้วนะครับ เอาสามยกกำลังลบห้า ทีนี้ step ต่อมานะครับคุณครูจะทำการรวมกันหมดเลยนะครับ เอาสามกำลังสี่ มานะครับ แล้วก็บวกด้วยวงเล็บลบแปดนะครับ ก็คือฐานเหมือนกันเอากำลังมาบวกกันนะครับ แล้วก็ลบแปด เสร็จแล้วก็คูณกับไอ้ สามกำลังลบห้าเนี่ยนะครับย้าย จากส่วนกลายเป็นเศษ มันก็จะได้สามกำลังบวกห้านะครับตามสูตรนี้เลยนะครับตามสูตรที่สามนี้นะครับเออขอโทษนะครับ ตามสูตรที่ สองนะครับตามสูตรที่สองนะครับ ตามสูตรนี้เลยนะครับกำลังเป็นลบ ย้ายขึ้นมา จากส่วนมาเป็นเศษกำลังมันจะกลายเป็นมีค่าเป็นบวกนะครับอันนี้ก็กำลังมีค่าเป็นบวกแล้วก็นำมารวมกันตรงนี้นะครับ สี่บวกกับลบก็กลายเป็นลบสี่กับลบแปดก็เหลือสามยกกำลังลบสี่นะครับ แล้วก็บวกด้วย ห้านะครับ ดังนั้นคำตอบที่ได้นะครับคำตอบที่ได้ลบสี่กับบวกห้าก็เป็นสามยกกำลังหนึ่ง เราไม่นิยมเขียนสามยกกำลังหนึ่งเรานิยมเขียน สามเฉยๆนะครับสามเฉยๆก็คือคำตอบสุดท้ายในข้อนี้นะครับ
It's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.